กำลังจะกินข้าวโพด ก็เลยมาอัดวิดีโอเอาไว้ อันนี้เป็นรสบาร์บีคิว มันมี3รส origi บาร์บีคิวแล้วก็ชีส แต่ว่าตอนนี้สดามีแค่นี้ แต่เป็นรสที่ฮอตและขายดีที่สุด ถ้าจะกินทักไปนะ @bknk13 หรือเพจเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ คือเขาจะเปิดรับออเดอร์เป็นช่วงๆค่ะ แต่ว่าสามารถทักไปถามได้ว่าถ้าจะซื้อตอนนี้ซื้อได้ที่ไหนตัวแทนมันมีหลายเจ้าเหมือนกัน ลองทักไปกัน เพิ่งได้มา เพราะว่ากินหมดแล้ว แต่ว่า เหลือแค่บาร์บีคิว ก็โอเคเอามาก่อนเพราะชอบบาร์บีคิวและชีส มันเพลินมาก ถ้าบอกว่าใครแบบกินยังไม่หมด แนะนำว่าให้เก็บในตู้เย็น จะคงความกรอบดีมากๆ เพลินมาก โคตรอะ บาร์บีคิวจะออกรสชาติแบบ เจ้มจน ชีสจะออกไปทางหวานกว่านิดนึง อันนี้จะออกแบบเจ้มจนมาทางเค็มกว่า ชีสจะหวานกว่า แต่ว่าอร่อย ห่อใส่นี้เลย โคตรเพลินอะ ชอบรสไหนก็ สั่งเอาตามชอบนะจ๊ะ น่าอัดไว้ให้ หลายคนชอบดูสกิน เพลินมาก ไปแล้วจุ๊บๆ